สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นช่วงบ่ายนะคะ วันที่ 19 นะคะ เดือนมีนาคม 2567 นะคะ วันนี้มาส่งพี่วินะคะ ที่เพชรเกษม เดี๋ยวให้พี่วิเองนะคะ แนะนำตัวเองนะคะ ว่าชื่ออะไรนะคะ อายุเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวให้พี่วิแนะนำตัวเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวิยดาจอบวงนะคะ ชื่อเล่นวิค่ะ มาทำงานที่เพชรเกษมค่ะ เงินเดือน18,000ค่ะ OT 800ค่ะ
พี่วิเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
อยู่เชียงใหม่ค่ะ
อยู่เชียงใหม่ พี่ๆที่เชียงใหม่นะคะ มารับงานของเราก็เยอะนะคะพี่ๆเป็นนักเรียน CG รุ่นที่ 14 ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
มีอะไรจะแนะนำให้พี่ๆเขาไหมคะ กับการอบรม
เออ <laughs> อบรมนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ถ้ายิ่งมีประสบการณ์นะคะ ก็ยิ่งดีเลยค่ะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆที่แบบรักงานด้านนี้นะคะ มาทำกันเยอะๆเลยค่ะ งานก็ดี เงินก็ดี
ใช
และก็
่
ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะแยะด้วยค่ะ
ค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มีประสบการณ์นะคะ หรือว่าอยากจะมาทำงานกับศูนย์เมตตานะคะ ตอนนี้นะคะศูนย์เมตตาของเราเปิดรับสมัครพนักงานอยู่นะคะ อยู่ในมือเคสอยู่ในมือของเราที่ยังไม่มีผู้ดูแล หรือว่ายังไม่มีพี่เลี้ยงเด็ก พี่ๆคนไหนที่มีประสบการณ์แล้วนะคะ หรือว่าอยากจะได้งานนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ ที่เบอร์ติดต่อหรือว่าช่องทางเพจ Facebook ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ